สวัสดีตอนบ่ายแก่ๆของวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับ กลับมาพบกันกับรายการรถดีๆมีมาเรื่อยๆนะครับ เมื่อวานหายหน้าหายตาไปไม่ทราบว่าทุกท่านเป็นยังไงบ้างกับ หวยคงจะลุ้นหวยกัน น่าดูเลยทีเดียวเชียวใช่ไหมอ่าไม่เป็นไรวันนี้ขอให้ท่านโชคดีได้เจอกับรถดีๆครับผมผมเพิ่งเจอรถคันนี้เมื่อกี้นี่เองนะครับเป็นรถเบนซ์ Baby Benz หนึ่งร้อยเก้าสิบ อี ครับผม อ๋อต้องขอโทษด้วยวันนี้เสียงรบกวนอาจจะดังนิดนึงนะครับเพราะว่ามาธุระอยู่ข้างนอกนะครับก็ใช้เวลานานอยู่ก็เลยเจอรถดีๆก็เลยรีบอัดคลิปก่อนเลยดีกว่านะครับมาดูกันคันนี้เป็นยังไง คันนี้เป็นเบนซ์เพิ่งลงใน Facebook Marketplace เมื่อสี่ชั่วโมงที่แล้วนี่เองนะครับผมเพิ่งเจอสดๆเลยนะครับรถคันนี้อยู่ในลำลูกกาครับผมนะฮะ คันนี้ โพสต์โดยคุณชัยพัฒน์ครับคุณชัยพัฒน์นะครับคุณชัยพัฒน์คันนี้เปิดราคามาสวยมากเลยนะเลยต้องรีบทำให้ทุกท่านได้ดูก่อนนี่ แปดหมื่นเก้าพัน บาท แปดหมื่นเก้าพัน บาทเป็น Baby Benz นะครับเพราะว่าราคานี้ มันมันส่วนใหญ่มันจะไม่ได้รถแต่งนะคันนี้แต่งครบนะครับสเกิร์ตด้วยอะไรด้วยครบเลยอ่ะคือคือคือผมว่ามันมันมันพร้อมขับนะครับพร้อมขับเลยนะฮะ แล้วเบนซ์รุ่นนี้เนี่ยอะไหล่มันไม่แพงแล้วอะไรอะไรมันก็ไม่ได้ไม่ได้สูงมากอะไหล่ก็ยังหาได้เยอะแยะนะครับก็เลยอยากจะแนะนำนี่เขาเขาคุณชัยพัฒน์เขาลงรายละเอียดว่า คร่าวๆนะครับเบาะเดิมโรงงานครับผมเบนซ์ หนึ่งร้อยเก้าสิบ อี ครับแต่งแบบรถแข่งเลยกระจกไฟฟ้าอุปกรณ์ทุกอย่างครบครับผมความร้อนปกติสมบูรณ์เครื่องยนต์เป็น หนึ่ง เจ นะครับเปลี่ยนเครื่องเป็น หนึ่ง เจ แล้วนะครับ เกียร์ออโต้ครับผมเปลี่ยนเครื่องเป็นญี่ปุ่นแล้วก็ก็เป็นเครื่องยอดฮิตด้วยนะครับตัวนี้ช่างช่างส่วนใหญ่ทำได้หมดนะครับนะฮะแล้วเครื่องมันก็แรงด้วยนะครับก็ อยากจะเอาของดีๆมาแนะนำกับ <coughs> ทุกท่านให้ได้ครอบครองของดีๆกันนะครับก็สนใจอะไรยังไงก็ติดต่อไปหาคุณชัยพัฒน์นะครับแล้วก็กลับมาพบกันรายการเราใหม่ครับรถดีๆมีมาเรื่อยๆนะครับรายการที่จะนำเสนอข่าวสารในแวดวงวงการรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่มือสองรถป้ายแดง รถ แต่งรถซิ่งรถคุณภาพดีๆทั้งหลายมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันนะครับแล้วก็ ฝากกดติดตามช่องของเราเอาไว้นะครับรถดีๆมีมาเรื่อยๆครับอัปเดตคลิปสดๆทุกวันเป็นประจำนะครับสวัสดีครับ